สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกับพี่น้องทั้งฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทั้งยุโรปและก็ทั้งอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ อี พี ที่แล้วพี่น้องครับ ประเด็นในหัวข้อ พาดหัวข่าวในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงเฮานี่แหละครับพี่น้อง ผมใช้คำว่าลาวเสือกนะครับ หน้าปกนี้ขึ้นว่าลาวเสือกพาดหัวข่าวในวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ เนื่องจากว่าคอมมิวนิสต์ลาว จับกุมทนายความด้านสิทธิมนุษย์ นะครับชาวจีน ตอนนี้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะนะครับ บี บี ซี อัลจาซีรานะครับ แล้วก็ข่าวในทั่วโลกเขานำเสนอประณาม สปป.ลาวอย่างหนัก นะครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่าเสือกนะครับเพราะลำพังเรื่องสิทธิมนุษย์ ในประเทศตัวเองเนี่ยก็ยังเอาไม่รอดแล้ว นะครับถูกประณามไปทั่วโลกมาตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่านสมบัติสมพร นักพัฒนาชุมชนดีเด่นของลาว เจ้าของรางวัลแม็กไซไซนะครับถูกจับใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับข่าวทั่วโลกนำเสนอสื่อไทยนำเสนอกล้องวงจรเห็นทุกอย่าง นะครับ นับสิบปีหายไปเนี่ยนะครับ รัฐบาลลาวไม่เคยยอมรับตัวเอง นะครับทั้งที่กล้องวงจรเห็นนะ แล้วก็ จับกุม คนลาวในสปป.ลาวอย่างเช่นน้องหมวย นะครับ ที่ออกมาวิจารณ์เรื่องเขื่อนแตกในสปป.ลาวก็ถูกจับติดคุกไปทั่วโลกก็ประณาม แล้วก็ไอ้ทิศสีนะครับทิศสีตัวนี้ยังอยู่ในสปป.ลาวเคยออกมาวิจารณ์สังคม นะครับเมื่อหลายปีก่อนสุดท้ายก็ถูกจับที่จำปาสัก นะครับใส่กุญแจมืออย่างดีเลย นะครับ เรื่องสิทธิมนุษย์ในลาวนะครับรัฐบาลลาวคุกคามจำกัดนะครับ คนในสปป.ลาวจำนวนมากอย่างเช่นนะครับสสมาชิก กลุ่มฟรีลาวนะครับสุการใจทัศน์สมพรพิมมาสอน หลอดคำธรรมวงศ์สามคนนี้นะครับสมาชิกกลุ่มฟรีลาว ถูกจับ ติดคุกในลาวนับสิบห้าปีขึ้นคนละสิบห้าปีขึ้น นะครับเอาแบบเงียบๆอันนี้ยังไม่รวมนะครับ คนเกาหลีเหนือ นะครับที่หนีจากการกดขี่ ของคิมจองอึนนะครับเดินทางเป้าหมายคือจะไปประเทศไทยเพื่อต่อไปยังประเทศที่สาม ประเทศไทยนี่เป็นศูนย์กลางนะครับทุกคนเราต้องยอมรับ ไทยนี่เป็นคือศูนย์กลางเป็นที่พึ่งสุดท้ายของหลายประเทศในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นลาวเกาหลีเหนือ หรือประเทศจีนก็แล้วแต่นะครับใน สาม สี่ ห้า ประเทศนี้ จะไปประเทศที่สาม แน่นอนนะครับเป้าหมายหลักคือประเทศไทย นะครับไทยวางตัวเป็นกลางนั้นดีที่สุดแล้ว นะครับ แต่ล่าสุดนี่จับทนายความจีนนะครับ ตอนนี้ลูกเมียเขาให้ข่าวที่ต่างประเทศ นะครับทั่วโลกก็ประณาม อยู่ดีไม่ว่าดีหาเหาใส่หัว นะครับแค่อยู่เฉยๆเนี่ย นะครับเขาก็ยังบอกว่าโง่อยู่แล้วนะครับรัฐบาลลาว ยังเสือกไปยุ่งเรื่องประเทศอื่นเขาอีก คนที่ลี้ภัยนะครับคำว่าลี้ภัยเนี่ย เหมือนคนกำลังใกล้ตายหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ การที่จะไปจับกุมเขา ผมบอกเลยนะครับว่าเออถ้าเขามียาบ้าแบกยาบ้าขนยาบ้ายาเสพติด ขนอาวุธสงครามผ่านมาในสปป.ลาวเนี่ยเออโอเคจับ นั่นคือโดยชอบธรรม นะครับนี่เขามาแค่ตัวเปล่า หนีเอาชีวิตมานะครับ จากการกดขี่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ผ่านสปป.ลาวสุดท้ายถูกจับ อย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับว่าประเทศลาวไม่ได้ต่างจากเกาหลีเหนือ ขนาดนักเคลื่อนไหวนักเคลื่อนไหวในประเทศไทยเนี่ย นักการเมืองนักเคลื่อนไหว ตอนที่ไทยมีปัญหาทางด้านการเมืองเนาะ นะครับก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ไปลี้ภัยนะครับ ในสปป.ลาวสุดท้ายก็ถูกจับถูกฆ่าตาย นะครับนี่บอกเลยครับว่าลาวนี้ ไม่ใช่ที่ปลอดภัย แล้วก็โหดร้ายก็ไม่ต่างจากเกาหลีเหนือ นะครับ เพราะรัฐบาลลาวเนี่ยเอาง่ายๆคือมันไม่มันรัฐบาลลาวไม่รู้จักคำว่า เอ็น จี โอ ด้วยซ้ำไม่รู้จักคำว่าสิทธิมนุษย์ด้วยซ้ำเพราะรัฐบาลลาวเอาไอ้แดกขี้เอาตรงๆนะครับโง่ ไม่รู้เรื่อง นะครับเขาคุยเรื่องสิทธิมนุษย์คือไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรสิทธิมนุษย์นะครับ ประชาธิปไตยก็ไม่รู้ นะครับ รู้แต่ว่า คอมมิวนิสต์จับมือกัน ลาวเวียดนามจีนเกาหลีเหนือ รัสเซีย นะครับใน สาม สี่ ห้า ประเทศนี้คือต้องทำข้อตกลง นะครับจับกลุ่มตอนนี้เอาตรงๆนะ ลาวนี่ถ้าจับจับได้แล้วเนาะจับทนายความคนจีนเนี่ยทนายความด้านสิทธิมนุษย์เนี่ยจับได้แล้วเนี่ยอ้าวส่งไปประเทศจีนสิลาวจะโดนอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะประชาชนลาวต้องรับรู้ไว้นะครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลลาว ทำตัวไม่เป็นกลาง ไม่ยึด เขาเรียกว่าไม่ยึดสิทธิมนุษย์สากล นะครับไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ มันเป็นแค่ทางผ่าน เราอย่าเอาตีนไปถีบ มนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับมนุษย์ด้วยกันนะ อย่าเอาตีนไปถีบทำให้เขาจมน้ำแล้วตาย นะครับ เราต้องไม่ขัดขวาง เราต้องปล่อย นะครับเขาเรียกว่าปล่อยวางเฉยๆนะครับไม่ต้องไปสนใจ นะครับ แค่ตรวจเอกสารต่างๆว่าเขาเข้ามานี่ถูกต้องตามกฎหมายบอ อ่ามีพาสปอร์ตมีวีซ่าผ่านมาในลาวไหมนอกเหนืออย่างอื่นไม่มีผิดกฎหมายอะไร ไม่ต้องไปจับเขา นะครับมันแค่ทางผ่าน นะครับ ทีนี้ ลาวก็จะถูกจับตามองถูกประเทศอื่นๆแถวยุโรปอเมริกาคว่ำบาตรอีก ลาวก็ยิ่งถอยหลังทุกวันนี้ก็ยิ่งแย่นะครับ แถมการวางท่าทีจุดยืนของรัฐบาลลาวเป็นแบบนี้อีก ลาวก็ยิ่งถอยหลังเข้าไปอีก นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า คนลาวจำนวนมากในสปป.ลาวเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่รับรู้ข่าวสารนะ นะครับมันอยู่ที่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย คนลาวจะ ลุกขึ้นมานะครับ คนอื่นออกมาวิจารณ์การเมืองผมก็คนหนึ่งออกมาวิจารณ์การเมืองผมมีสิทธินะ นะครับ ผมใช้คำว่าลาวเสือกเลยนะ นะครับกดแชร์เลยครับผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะอยู่ดีไม่ว่าดีไง นะครับหาเหาใส่หัวตัวเอง เสือก นะครับเอาประเทศตัวเองยังไม่รอดเลยเสือก ตอนนี้ เห็นไหมครับอเมริกา อเมริกาเนี่ยมันรู้นะไม่ใช่ว่ามันไม่รู้นะ นะครับว่าจีนทำอะไรบ้างอเมริกามันรู้รู้หมดทุกอย่าง นะครับ ตอนนี้ขนาดการเลือกตั้งในเขมรไม่เห็นเหรอ นะครับรัฐบาลฮุนเซนนะครับ เลือกตั้งไม่มีฝ่ายค้านกำจัดฝ่ายค้านเต็มที่ตัวเองชนะแลนสไลด์นะครับโอนอำนาจให้ลูกชายตัวเองสุดท้ายเป็นยังไงครับอเมริกา นะครับ ระงับวีซ่าการเดินทางของ บุคคลสำคัญในรัฐบาลฮุนเซนนะครับไม่ให้ไปเหยียบ ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ก็ตอบโต้นะครับ คุณเลือกตั้งไม่มีฝ่ายค้านมันน่าภูมิใจตรงไหน นะครับสปป.ลาวก็เหมือนกัน ยิ่งประเทศยากจน ยิ่งประเทศด้อยพัฒนา แล้วยังทำตัวเหมือนคนป่าคนเถื่อน นะครับ ไม่รู้จักอะไร แล้วแบบนี้ลาวจะเดินหน้าต่อไปกับประเทศไหนบ้าง ที่เป็นพันธมิตรอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ไต้หวันหรือประเทศอื่นลาวแทบจะไม่มีบทบาท ส่วนมากไปได้แค่คิวลาวก็ไปได้แค่คิวบาเกาหลีเหนือจีนเวียดนามกัมพูชา ที่เหลือก็อยู่ตามมีตามเกิด นะครับเพราะหลายประเทศเขาจับตามองลาว ตอนนี้เขารู้จักลาวมากขึ้นก็เรื่องสิทธิมนุษย์นี่แหละ นะครับแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อติดอันดับโลก ปกติทั่วโลกเขาไม่ค่อยรู้จักลาวนะผมพูดเลยนะลาวเป็นประเทศเล็กๆนะครับที่ถูกปิดมา สี่ถึงห้าสิบ ปีตั้งแต่คอมมิวนิสต์เข้ามายึดครองประเทศข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับถูกปิดไม่สื่อสารคบหาสมาคมกับประเทศแถวยุโรปอเมริกาเลย ไม่แปลกนะครับที่ยุโรปอเมริกาหรือหลายประเทศใหญ่ๆที่เขาไม่รู้จักคำว่าลาว เขาไม่รู้จักนะ นะครับผมบอกเลยครับว่ารัฐบาลลาวแทนที่จะเปิดประเทศนะครับจับมือกับทั่วโลก เพื่อพัฒนาดึงนักลงทุนเข้ามาประเทศตัวเองกับเสือกไปทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องโง่ๆฉลาด รัฐบาลลาว เรื่องที่ เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับไม่ทำนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุตอนนี้นะครับชนกลุ่มน้อยในประเทศจีน แล้วก็กลุ่มที่สนับสนุนสิทธิสิทธิมนุษย์ในประเทศจีนนะครับ เขาเริ่มไม่พอใจลาวแล้วนะ นะครับมีช่วงหนึ่งม้งช่วงหนึ่งก็ไม่ม้งก็ไม่ค่อยชอบลาวนะเพราะว่าในอดีตเนี่ย นะครับคอมมิวนิสต์ลาวหรือรัฐบาลลาวเนี่ยกดขี่คนม้งในสปปลาวนะ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่เลือกมิสยูนิเวิร์สนะครับไปยังสลอนะครับตัวแทนชาวม้งนะครับปัญหาความตึงเครียด ด้านการเมืองระหว่างม้งกับลาวนะครับเบาลงนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับทำให้มีปัญหาอีกแล้ว นะครับ โอเคขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับสบายดี เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง